เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป การเดินทางจากญี่ปุ่นไปไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไร การขอ COE การกักตัวจะเหมือนเดิมหรือไม่ ในคลิปนี้มีคำตอบให้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยในญี่ปุ่นทุกท่าน ผมอิสราจากสำนักงานปรึกษาเจแปนปรึกษาวีซ่าญี่ปุ่นครับ ครับ ก็เนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ได้มีการประกาศออกสื่อในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาว่าจะทางรัฐบาลมีแผนที่จะยกเลิกการกักตัวสำหรับนักท่องเที่ยวจาก สิบ ประเทศที่จะเดินทางเข้าไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าประกาศนี้ก็ทำให้เกิดความสงสัยเป็นอย่างมากในหมู่คนไทยในญี่ปุ่นว่าแล้วเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเดินทางเข้าไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวหรือเปล่า เรายังต้องขอใบ COE เหมือนเดิมไหม ขั้นตอนจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจของทุกท่านด้วยข้อมูลล่าสุดเท่าที่มีตอนนี้กันครับ เบื้องต้นนะครับ เราต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับ ว่าญี่ปุ่นรวมอยู่ใน สิบ ประเทศที่จะมีการเปิดให้ไม่ต้องกักตัวในเดือนพฤศจิกายนหรือเปล่านะครับ แล้ว แล้วถึงจะติดต่อไปที่สถานทูตหรือสอบถามหน่วยงานไหนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่สามารถให้คำตอบอย่างชัดเจนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราต้องขอแนะนำว่ารอดูประกาศจากทางสถานทูตอย่างเป็นทางการไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆครับ แต่ว่าแน่นอนว่าหลายท่านที่จะรีบเดินทางนะครับ ก็อยากจะเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ว่าเพื่อที่เวลาที่ประกาศออกมาแล้วจะได้เดินทางกลับไทยได้อย่างราบรื่นและรวดเร็วที่สุด ซึ่งเราก็จะมีคำแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเดินทางกลับไทย โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มที่จะต้องเดินทางกลับไทยตั้งแต่เดือนตุลาคม หรือกลุ่มที่สามารถรอกลับไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปได้นะครับ ครับ ก็กลุ่มที่หนึ่งนะครับ คือกลุ่มที่จะเดินทางภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ถ้ายังไม่ได้จองโรงแรมยังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินอะไรเลยเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราขอแนะนำให้รอจนถึงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณเดินทางเข้าไปปลายเดือนตุลาคมเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องกักตัวตามนโยบายเดิมนะครับ แต่ว่าเพื่อนคุณที่เดินทางเข้าไปต้นเดือนพฤศจิกายนเขาก็อาจจะไม่ต้องกักตัวเลยก็ได้ ซึ่งคุณก็จะเสียเวลาตรงนั้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นหรือว่าจองทุกอย่างหมดแล้ว หรือว่ายังไงก็ต้องเดินทางเข้าไทยภายในเดือนตุลาคมให้ได้เนี่ย ก็คุณก็จะต้องทำการขอ COE นะครับ จากสถานทูตเหมือนกับที่ผ่านๆมาครับ โดยระยะเวลากักตัวล่าสุดนะครับ หลังจากเดินทางเข้าไทย ก็สำหรับคนที่ฉีดยา สอง เข็มแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านมาแล้ว สิบสี่ วันขึ้นไปนะครับ ก็เวลาระยะเวลากักตัวหลังเดินทางเข้าไทยจะเป็น เจ็ด วัน ส่วนคนที่ยังฉีดวัคซีนแค่เข็มเดียวหรือยังไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย ก็จะเป็น สิบ วันนะครับ ส่วนการยื่นขอ COE ก็เหมือนกับที่ผ่านมานะครับ คือทางคุณจะต้องจองตั๋วเครื่องบินและโรงแรมสำหรับกักตัว ที่เมืองไทยด้วยตัวเองนะครับ จากนั้นก็ยื่นขอ COE ผ่านทางเว็บไซต์ของสถานทูตครับ ซึ่งปกติเนี่ยสำหรับคนไทยการขอ COE จะใช้เวลาไม่นานมาก แต่เนื่องจากว่าช่วงหลังๆจำนวนคนที่เดินทางกลับไทยเพิ่มขึ้นเยอะมาก อาจจะเป็นหลักร้อยคนเลยต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ขั้นตอนต่างๆจะใช้เวลามากขึ้น ก็ขอแนะนำว่าควรจะเผื่อเวลาเอาไว้เป็นอาทิตย์ขึ้นไปจะดีกว่า เช่นถ้าคุณจะเดินทางปลายเดือนตุลาคมนี้ก็ควรรีบขอ COE ตั้งแต่กลางเดือนเลยครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มที่สามารถรอได้และจะเดินทางเข้าไทยตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ต้องขอย้ำอย่างที่พูดไปในตอนต้นแล้วครับว่าตอนนี้เรายังไม่ชัดเจนว่ายังไม่มีความชัดเจนเลยว่าการนโยบายจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ แต่ว่าที่เราพอจะคาดเดาได้คือมีความเป็นไปได้สูงที่ญี่ปุ่นจะอยู่ในกลุ่ม สิบ ประเทศแรกที่จะไม่ต้องมีการกักตัวตั้งแต่พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงด้วยนะครับที่ COE ระบบ COE เนี่ยอาจจะถูกยกเลิกหรือเปลี่ยนไปเป็นระบบรูปแบบอื่นตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจำนวนคนที่คนไทยที่จะเดินทางกลับประเทศจากญี่ปุ่นจะต้องเพิ่มขึ้นเยอะมากแน่ๆนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ก็อาจจะดูตั๋วเครื่องบินเอาไว้ก่อนเลย หรือจองตั๋วเครื่องบินเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราขอแนะนำว่าถ้ารอได้เนี่ยควรจะจองตั้งแต่สักกลางเดือนหรือปลายเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะดีกว่า เพื่อที่พอเรารู้นโยบายใหม่แล้วว่าจะต้องเตรียมตัวก่อนกลับไทยยังไง จะได้มีเวลาเตรียมตัวได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปแย่งกันกับคนจำนวนมากที่จะแห่กันเดินทางกลับไทยในช่วงต้นๆเดือนด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสถานทูตมีประกาศอะไรออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรีบทำคลิปมาสรุปให้ทุกท่านทราบทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม subscribe ช่องนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์จากเราต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบข้อมูลนี้โดยทั่วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขอ COE มีจุดไหนไม่เข้าใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ คนอื่นมาช่วยในการยื่นให้เนี่ยก็สามารถติดต่อที่สำนักงานเราโดยตรงได้นะครับ โดย search ภาษาไทยสำนักงานปรึกษาวีซ่าญี่ปุ่นใน Facebook นะครับ ทางเรามีบริการ ในการยื่นขอ COE ตั้งแต่การ จองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรม แล้วก็การยื่นขอ COE ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอย่างครบวงจรนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ